วันคืนผ่านเนิ่นนานที่เดินก้าว มีเรื่องราวมากมายให้ค้นหา จิตวิญญาณอันเปี่ยมล้นด้วยศรัทธา ปรารถนาให้ศิษย์รักมีหลักชัย เกษียณการใช่การงานต้องหยุด ใช่สิ้นสุดความเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยสายเลือดนั้นเข้มข้นกว่าสิ่งใด หวังชาติไทยก้าวไกลพัฒนา อายุคือเรื่องสมมุติของโลกนี้ คุณความดีคือเรื่องจริงสิ่งล้ำค่า หกสิบปีถูกกำหนดด้วยเวลา มิอาจมาบั่นทอนความเป็นครู ราชการคือศักดิ์ศรีที่สูงส่ง ต้องดำรงให้โลกได้รับรู้ จรรยาบรรณยึดมั่นไว้เชิดชู นี่แหละครู ผู้สั่งสมอุดมการณ์ นางจิราพรสารสิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนา หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรธิดาของนายประสิทธิ์คำเติม และนางบรรจงคำเติม อาชีพข้าราชการบำนาญ สมรสกับนายสมคิดสารสิทธิ์ อาชีพข้าราชการครู มีบุตรธิดาหนึ่งคน นางสาวจิรประภาสารสิทธิ์ ปัจจุบันศึกษาปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ เอกภาษาไทย ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอเนกวิทยา อุบลราชธานี อนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพบัญชี ที่โรงเรียนพณิชยการอุบลราชธานี อนุปริญญาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงบัญชี ที่โรงเรียนพาณิชยการอุบลราชธานี อนุปริญญาประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม ที่กองวิทยฐานะ กรมฝึกหัดครูกระทรวงศึกษาธิการ ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต คหกรรมศาสตร์ ที่สถาบันราชภัฏอุบลราชธานี รับราชการครู ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง ขั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ งานที่ได้รับมอบหมาย รักษาการแทนผู้อำนวยการคนที่หนึ่ง สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ภาระและหน้าที่ รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นักเรียน โครงการพัฒนาระบบและกระบวนการบริหารภายในโรงเรียน และโครงการต่างๆมากกว่า สิบ โครงการ รวมไปถึงงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ อย่างเต็มที่และเต็มกำลังเสมอมา ผลงานดีเด่น หนึ่ง รับรางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี จากครุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานใบตองพานพุ่มสักการะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อีกทั้งยังฝึกสอนนักเรียนเข้าแข่งขันอีกหลายรายการ ทั้งในระดับกลุ่มเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมายที่ไม่อาจจะกล่าวให้หมดในระยะเวลาอันสั้นนี้ คุณงามความดีนั้นล้นเหลือเกินจะบรรยาย ตลอดระยะเวลาที่รับราชการจนวาระเกษียณอายุราชการในวันนี้ ได้รับเครื่องราชพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังนี้ หนึ่ง จตุรภาภรณ์ช้างเผือก สอง ตริคาภรณ์มงกุฎไทย สาม ตริตราภรณ์ช้างเผือก สี่ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา กล่าวถึงคุณครูจิราภรณ์สารสิทธิ์ ท่านเป็นครูที่เปี่ยมล้นด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู สอนศิษย์ด้วยความรักและเมตตา เป็นครูผู้มีจิตใจดี เป็นครูผู้มีแต่ให้ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนครูเสมอมา อีกทั้งยังเป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อครูรุ่นหลัง และเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของประเทศชาติ ที่จะจารึกคุณงามความดีนี้ไว้สืบไป นางดาวรุ่งศรีวิพัฒน์ นางดาวรุ่งศรีวิพัฒน์ สมรสกับนายบุรีศรีวิพัฒน์ อาชีพข้าราชการครู มีบุตรธิดาสองคน หนึ่ง นางสาวดรุณทิพย์ศรีวิพัฒน์ สอง นายบดินทร์ศรีวิพัฒน์ ประวัติการศึกษาในระดับสูงสุด คือระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติรับราชการครู บรรจุรับราชการครูหนึ่งระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านเก่าขาม ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง สอนรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาแนะแนว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่หก และการงานอาชีพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และรับผิดชอบโครงการส่งเสริมการรักการอ่านและการเขียนของนักเรียน โครงการปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศนักเรียน โครงการสานสัมพันธ์ชุมชนในท้องถิ่น และโครงการอื่นๆ รวมถึงงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆอีกมากมายผลงานดีเด่น รับเกียรติบัตรภาษาไทยดีเด่น คะแนนลำดับที่ สิบเอ็ด ของจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบจากท่านผู้อำนวยการสมบัติเกลินพา ได้รับรางวัลสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียนดีเด่น จากกลุ่มโรงเรียนบ้านแก้ง เข้าร่วมรับการประเมิน คุณภาพสมสรอบที่หนึ่ง และรอบที่สาม อีกทั้งยังเข้าร่วมอบรมจริยธรรมที่จังหวัดสุรินทร์ และยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย ตลอดอายุราชการที่ไม่อาจจะกล่าวให้ครบถ้วนในเวลาอันสั้นนี้กล่าวถึงคุณครูดาวรุ่งศรีวิพัฒน์ ท่านเป็นแม่ครู ท่านเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ที่มีความเมตตากรุณาต่อศิษย์ สอนศิษย์ด้วยความรักและความอบอุ่น ตลอดอายุราชการ ท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจ และกำลังทรัพย์ เพื่อประโยชน์แก่โรงเรียนและสังคม ดังเช่น บริจาคโต๊ะตู้ กรอบรูปพระบรมฉายาลักษณ์ ในห้องสมุดโรงเรียน เป็นมูลค่ากว่า หกหมื่น บาท ท่านคือครูผู้มีแต่ให้ ครูผู้ให้ความรู้ ครูผู้ให้ความรัก ครูผู้เปี่ยมล้นด้วยจิตวิญญาณ ที่เกษียณเพียงอายุราชการ แต่ความดียังคงอยู่ตลอดไป
อยากให้ครูมีความสุขครับ
ขอให้ครูกินผักเยอะๆ มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครูสวยมากครับ ผมอยากให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้ครูมีความสุขที่ดีครับ
ผมไม่อยากให้ครูเกษียณครับ
ผมอยากให้คุณครูร่ำรวยครับ
ขอให้ครูมีความสุขค่ะ หนูขอให้ครูมีอายุยืนยาวค่ะ รักครูมากๆค่ะ หนูรักครูค่ะ
ขอให้ครูมีความสุขร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
ขอให้ครูอายุมั่นขวัญยืน และขอให้ครูรวยๆตลอดไปนะคะ ขอให้ครูมีความสุขค่ะ
หนูรักคุณครูค่ะ
ขอให้ครูแข็งแรงมีสุขภาพดีตลอดไปค่ะ
หนูไม่อยากให้ครูเกษียณค่ะ
หนูรักครูนะคะ
สำหรับ คุณครูจิราพรหรือว่าพี่ต่อยนะคะ ได้เจอกัน ตอนที่ ตอนที่เรามาทำงานแล้วนะคะ มาทำงานมาเจอกันอยู่อุบลเจอกันหลังจากที่บรรจุ ได้นานแล้วนะคะสิบกว่าปีนะคะ ในความรู้สึกก็เหมือนกับ เป็นพี่สาวคนหนึ่ง เป็นพี่สาวที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นพี่น้อง ที่เกิดคานตามกันมา แค่แค่มองตา ก็รู้ใจ แค่ แค่ขยับ ก็รู้แล้วว่า จะทำอะไรคิดยังไง ในโอกาสที่พี่สาวจะได้ เกษียณอายุราชการ ก็ขอให้พี่มีความสุข กับชีวิต บนถนนสายใหม่ สายที่หกสิบเอ็ด ได้พบเจอ คนที่ดีๆ ถ้ามีโอกาส <laughs> ก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง แล้ว อีก ไม่นาน ก็ขอไปเดินร่วมทาง เส้นเดียวกัน บนถนนสายที่หกสิบเอ็ด
คิดถึงคุณครูนะครับ
รักและคิดถึงครูค่ะ
ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆที่คุณครูมอบให้มาโดยตลอดขอบคุณค่ะ
หลังจากที่คุณครูเกษียณขอให้คุณครูมีความสุขขอให้คุณครูมีอายุยืนนานขอให้คุณครูได้ร่ำได้รวยได้โชค นะคะ
ขอบคุณที่คุณครูสั่งสอนและให้หนู เรียนได้ความรู้ ขอบคุณค่ะ
หนูรักคุณครูนะคะขอให้คุณครูมีความสุขค่ะ
หนูรักคุณครูนะคะขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนนาน รักและคิดถึงคุณครูค่ะ
ขอบคุณคุณครูที่อบรมสั่งสอนและให้คำแนะนำดีๆขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณคำสั่งสอนดีๆของคุณครูและคำแนะนำดีๆ ขอให้คุณครูอายุยืนนานขอบคุณค่ะ
ผมรักครูนะครับขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับต่อจากนี้ขอให้ครูมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้รักและคิดถึงครับ
หลังจากคุณครูเกษียณไปขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ผมขอให้คุณครูมีความสุขมากๆและสุขภาพแข็งแรงตลอดไป
ขอให้ครูมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ผมรักคุณครูนะครับ ขอบคุณที่สั่งสอนผมทุกอย่างครับ ขอให้ครูมีความสุขและสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง
ผมขอให้คุณครูมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอายุ อายุยืน
ขอบคุณที่คุณครูสนับสนุนสิ่งดีๆและขอบคุณที่ครูสอนสิ่งดีๆให้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคุณครูดาวรุ่งนะคะก็เป็นคุณพี่ เป็นคุณครูเป็นคุณแม่นะคะ ที่มีความน่ารักนะคะใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีกับน้องๆกับ ลูกศิษย์นะคะ ก็ หลังจากสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะไม่มี คุณแม่ในห้องพักครูด้วยกันนะคะ เวลารับประทานอาหารเที่ยงก็คงขาดคุณแม่ไปหนึ่งคน ก็คงคิดถึง ก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ไปมาหาสู่กันได้ ก็ยินดีกับความสำเร็จนะคะ ในวันครบอายุเกษียณราชการนะคะ ก็ขอให้ คุณครูมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ยังจะเป็นที่รักและเคารพและก็คิดถึงของน้องๆเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。